ครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม เอ็ม กันโชคนิราชภัยนะครับ กับช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok นะครับ ก็ YouTube นะครับ ก็ใช้ชื่อช่องนะครับ มี สอง ช่องนะครับ ชื่อ M Property และ M Property หัวใจสีชมพูนะครับ อักษร M Property เป็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ก็จะมาในส่วนของ แนวราบนะครับ หมู่บ้านจัดสรรนะครับ ก็หลายๆท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอผมนะครับ ก็อาจจะมี background ความรู้แล้วนะครับ ที่ท่านที่ยังไม่มี background ความรู้อาจจะย้อน กลับไปดูคลิปวิดีโอของผมเก่าๆนะครับ ก็เป็นคำถามในส่วนยอดฮิตอีกแล้วนะครับ ในส่วนของค่าบริการสาธารณะนะครับ ที่ผู้จัดสรร จัดเก็บไปนะครับ จากตัว ผู้ซื้อ ที่ดินจัดสรรแปลงย่อยนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นบ้านจัดสรรนะครับ คือ background แต่เดิมนะครับ ก็เป็นการขายที่ดินเปล่านะครับ ในโครงการบ้านจัดสรรก็จะเป็นลักษณะของการขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ได้มีการอธิบายไว้คร่าวๆแล้วครับ ว่าในส่วนของอำนาจในการจัดเก็บ ของผู้จัดสรรมาจากไหนนะครับ ก็ขออนุญาตย้อนทวนไปอำนาจอำนาจในการจัดเก็บค่าบริการสาธารณะนะครับ ก็มาตาม พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ และฉบับนี้มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ฉบับที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้นะครับ ในตัวพรบเอง ยังไม่มี คำอธิบายประเภทของบริการสาธารณะนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็มี ได้มีหนังสือนะครับ หนังสือเพื่อซักซ้อมความเข้าใจนะครับ จากกรมที่ดินเวียนไปยังผู้ว่าราชการ จังหวัดนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ รวมถึง ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทต่างๆของบริการสาธารณะ ซึ่ง ประเภทต่างๆในหนังสือตัวนี้นะครับ ก็ณปัจจุบันนะครับ มีผู้ซื้อที่ดิน แปลงย่อยนะครับ ในโครงการหนึ่งนะครับ แถว จังหวัด ปริมณฑล จังหวัดปริมณฑลนะ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อจังหวัดแล้วกันนะครับ จริงๆก็เป็นจังหวัดที่ผมอยู่แหละนะครับ เป็นปริมณฑลนะครับ ก็ มีการฟ้องนะครับอธิบดีกรมที่ดินนะครับ แล้วก็ฟ้องคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดนะครับในส่วนของขอให้เพิกถอนหนังสือตัวนี้นะครับซึ่ง ศาล ปกครองชั้นต้นนะครับก็มีคำสั่งในการยกคำร้องในประเด็นประเด็นนี้ในส่วนของการยกเลิกหรือเพิกถอนหนังสือฉบับนี้นะครับก็ ในส่วนของผู้ฟ้องคดีนะครับก็ได้มีการ อุทธรณ์นะครับอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดนะครับ เพื่ออุทธรณ์ว่าไม่เห็นพ้องด้วยนะครับแล้วก็ศาลปกครองสูงสุดก็มีคำสั่งยืนนะครับยืนว่า ในส่วนของหนังสือหารือนะครับผมขออนุญาตนะครับในการอ่านหนังสือหารือนะครับเป็นเลขที่หนังสือนะครับ ที่มม้าททหารนะครับศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด จุด สอง ทับ วแหวน สองศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับลงวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองนะครับส่วนนี้ไป search ได้ในผ่านอินเทอร์เน็ต Google ก็ได้นะครับเว็บไซต์กรมที่ดินก็ได้นะครับหรือท่านที่ อยากมีความรู้ความเข้าใจในส่วนนี้นะครับก็สามารถไปซื้อหนังสือคำอธิบายกฎหมายการจัดสรรที่ดินได้นะครับที่ศูนย์หนังสือกฎหมายนะครับหรือ ศูนย์หนังสือที่บริเวณศาล ใกล้บ้านท่านนะครับก็ search ได้ทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับก็หนังสือฉบับนี้นะครับก็ผมได้เคยมอบให้กับหมู่บ้านหนึ่งไปนะครับเนื่องจาก เข้าใจว่าบางส่วนคนที่ต่อสู้ นะครับในส่วนของไม่ต้องการชำระค่าบริการสาธารณะนะครับ ก็ผมไม่สามารถไปไปก้าวล่วงความเห็นได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ ก็เป็นการต่อสู้กันตามกระบวนการนะครับก็ในส่วนที่เขาคาดหวังว่าจะให้ หนังสือฉบับนี้มีผลเป็นโมฆะไม่ต้องจัดเก็บค่าบริการสาธารณะ ให้ผู้จัดสรร มีหน้าที่ในการออกค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเองนะก็ก็ถือว่าไม่เป็นผลละนะครับก็ตอนนี้อยู่ในกระบวนการในการสู้กันต่อไปนะครับว่า ในส่วนของตัวคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดเองนะครับที่อนุญาตให้ผู้จัดสรรรายนี้นะครับได้เก็บเก็บค่าบริการสาธารณะนะครับเขาสู้ในประเด็นนี้กันอยู่นะครับก็ก็ว่ากันตามกระบวนการอันนี้ผมไม่ไม่ก้าวล่วงนะครับในส่วนของตุลาการศาลปกครองนะครับก็เป็นกระบวนการนะครับคือ ผมเข้าใจแหละว่า เรา ย่อมมีความคิดในการเข้าข้างตัวเองเสมอนะครับเพื่อให้ตัวเราเองถูก นะครับแต่ก่อนที่เราจะเอาความคิดในการเข้าข้างตัวเรานะครับเราดูกฎหมายก่อน ดูระเบียบธรรมเนียมปฏิบัติก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเราขายความไม่รู้ให้กับคนอื่นนะครับก็ส่วนนี้นะครับที่ผมอธิบายให้กับผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับมันเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับก็ ในส่วนผมเนี่ยไม่มีคอนฟ lict กับหมู่บ้านไหนทั้งนั้นนะครับก็ ผมสัมผัสตั้งแต่หมู่บ้านซึ่งเป็นลักษณะโครงการกฎหมายเก่าตั้งแต่สองแปดหก มานะครับก็ เข้าใจครับผ่านผ่านในส่วนตรงนี้มาเข้าใจว่า คนที่ต้องการซื้อบ้านนะครับบางทีเราก็ไม่ได้สนใจที่จะรู้รายละเอียดปลีกย่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะซื้อบ้านจัดสรรนะครับหลังแรกเมื่อปีสี่หกนะครับผมได้ทำความเข้าใจกับกฎหมายฉบับนี้ ผม search อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ไปสืบค้นข้อมูลต่างๆทั้งในส่วนของ นักศึกษาปริญญาโทด้วยปริญญาเอกด้วยนะครับสืบค้นได้ทางอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลยนะครับข้อมูลที่ผมสรรหามานะครับแล้วที่ผมอธิบายไปในเวทีการประชุมต่างๆนะครับของหมู่บ้านต่างๆที่ผมไปจัดเนี่ยคือก็เป็นความรู้ที่ผม search มาแล้วมันเป็นประโยชน์นะครับเป็นการ อบอกความรู้ในส่วนที่ผมรู้และแชร์ให้กับผู้อื่นได้รับทราบนะครับว่าอำนาจในการจัดเก็บค่าบริการสาธารณะมันมีตามมาตรา ยี่สิบสาม นะครับ ดังนั้น ส่วนคนที่จะอนุญาตไม่อนุญาตขึ้นอยู่กับ คณะกรรมการจัดสรรที่ดิน กรุงเทพมหานครถ้าที่จัดสรรอยู่ในกทมนะครับถ้าอยู่ในต่างจังหวัดก็จะเป็นคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัด นะครับองค์คณะเขานะครับผมเคยพูดไว้ในหลายคลิปแล้ว นะครับ องค์คณะของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินตามพรบฉบับนี้มีสองระดับนะครับคือคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางนะครับมาตราเจ็ดนะครับคณะกรรมการจัดสรรที่ดินในระดับจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครอยู่ในมาตราสิบ มาตราสิบสาม นะครับอำนาจหน้าที่นะครับของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางอยู่ที่มาตราแปดนะครับอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกรุงเทพมหานครจังหวัดอยู่ในมาตราสิบสี่ประมาณนี้นะครับก็ไปดูไป search กันได้นะครับ แล้วมีใครบ้างนะครับก็ไป search ดูกันได้อีกนะครับองค์คณะมีทั้ง จริงๆมันมันมันเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการผังเมืองนะครับว่าการออกแบบเมืองต่างๆนะครับรวมถึง การเข้าไปหาดูต้นตอว่าทำไมถึงมีบริการสาธารณะ หรือการจัดเก็บค่าบริการสาธารณะก่อนการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยต้องไป search ข้อมูลกันนะครับจริงๆผมมีข้อมูลอยู่แหละแต่ว่าก็ไม่อยากเอา เขาเรียกว่าอะไรมะพร้าวห้าวมาขายสวนเนาะหรือเขามองว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำ นะครับก็ในส่วนนี้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลได้หมดนะครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้ในสื่อข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพื่อประโยชน์เพื่อการศึกษาหรือเพื่อความบันเทิงนะครับส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์มาแล้วเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับร้อยละแปดถึงเก้าสิบผมใช้เพื่อ Search Engine นะครับเพื่อข้อมูล ต่างๆนะครับเพื่อใช้ในส่วนของการ บรรยายนะครับในการประชุมใหญ่การเสวนาต่างๆของหมู่บ้านจัดสรรก็ดีอาคารชุดก็ดีนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้ว ในความเป็นจริงคือผู้ที่ซื้อทั้งบ้านจัดสรรหรือห้องชุดเอง คงไม่มีใคร จะเสียเวลามาศึกษาข้อมูลในลักษณะแบบนี้นะครับก็ก็ถือว่าผม มีความสนใจนะครับโดยเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษก็เลยอยากจะศึกษาให้ถ่องแท้ เพื่อมีข้อมูลแล้วก็แชร์นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับดังนั้นหากเรารู้ข้อมูลนะครับในฐานข้อมูลเดียวกัน นะครับ มันก็จะวิเคราะห์นะครับออกไป มีความแตกต่างกันบ้างเป็นเรื่องปกเป็นเรื่องปกตินะครับแต่มันต้องอยู่ในพื้นฐานข้อมูลเดียวกันก่อน ถ้าได้ข้อมูลมาคนละชุดมันวิเคราะห์ไม่ออกนะครับแล้วมันก็จะแตกกระสานสั้นเซน นะครับดังนั้น ก็โดยสรุปนะครับในส่วนของหนังสือ หารือหนังสือไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตามเลขที่หนังสือที่ผม แจ้งไปนะครับก็ถือว่า ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนะครับ <laughs> จะได้เข้าใจกันนะครับเป็นหนังสือการทำความเข้าใจภายในหน่วยงานนะครับภายในองค์กรนะครับ ส่วนของ การมองว่า ค่าส่วนกลางที่จัดเก็บล่วงหน้าไปสองปีการขออนุญาตไม่ถูกต้องอะไรยังไงก็ไปสู้กันตามกระบวนการนะครับก็หวังว่า ท่านจะโชคดีนะครับ ก็ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับในส่วนของการพิจารณาดุลพินิจ นะครับเนื่องจากมันมีมันมีหลักการและเหตุผลอยู่แล้วนะครับของมันนะครับ มันไม่สามารถที่จะ หลีกหนีความเป็นจริงได้นะครับ กฎหมายก็คือกฎหมายนะครับต้องบอกก่อนว่า กฎหมายไม่ใช่ความยุติธรรมนะครับแต่กฎหมายเป็น กระบวนการหนึ่งนะครับหรือส่วนหนึ่งเท่านั้นของความยุติธรรมนะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับก็ ขออนุญาต จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท่านที่ลุ้นที่จะไม่อยากจ่ายค่าบริการสาธารณะก่อนการจัดสรรที่ดินก็ลุ้นคดีนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าให้ท่านโชคดี นะครับ ก็ มันก็คงจะทำให้สังคมเราเกิดความวิปริตผิดเพี้ยน ไปได้พอสมควรนะครับก็มันจะเป็นอะไรก็ต้องปล่อยเป็นให้มันเป็นไปนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผมมีหน้าที่ที่ดูว่าณปัจจุบันมันเป็นอะไรแล้วก็เอา ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับมาคุยแล้วมาเผยแพร่กันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในช่อง YouTube หรือ TikTok นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่คลิปวิดีโอต่างๆที่รังสรรค์มานะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ ได้รับชมนะครับ แล้วก็หวังว่า พี่น้องนะครับที่จบทางสายนิติศาสตร์หรือกฎหมายนะครับเราคงจะมี จิตวิญญาณนะครับของความเป็นนักกฎหมาย ในการที่ รักษานะครับความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมโดยปราศจากอคตินะครับ หากอะไรที่เรามีผลประโยชน์ได้เสีย นะครับเราควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือเอาตัวเราเองออกมาจากเหตุการณ์นั้นนะครับหรืองดการแสดงความคิดเห็นนะครับนั่นคือเราแสดงความเป็น มืออาชีพนะครับความเป็นนักกฎหมายความเป็นนิติศาสตร์นะครับและสิ่งที่สำคัญ อาชีพ นักกฎหมายทนายความหรือผู้ที่จบกฎหมาย นะครับท้ายที่สุดก็เป็น ผู้ที่เท่าเทียมกับคนอื่นเราไม่ใช่เทวดาเราไม่ใช่คนที่จะต้องใช้อำนาจบาตรใหญ่หรือวิชาชีพของเราในการไปข่มขู่ใครนะครับ ก็ยิ่งเราทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่ง ได้รับความเคารพนับถือมากเท่านั้นนะครับก็เป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนื่องจากผม ก็สัมผัสกับทาง ระดับผู้ใหญ่ ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นเลยนะครับหลายๆท่านผมเห็นว่า บางครั้งท่านที่มีความยิ่งใหญ่จริงๆเนี่ยท่านทำตัวเล็กมากนะครับ ทำตัวธรรมดามากไม่ถือตัวด้วยไม่มีเจ้ายศเจ้าอย่างอะไรประมาณนี้ครับจนเรารู้สึกว่านี่แหละ คนที่น่านับถือน่าเกรงใจจริงๆนะครับ ก็ให้เขาเกรงใจเราด้วยด้วยด้วยความดี นะครับอย่าให้เขาเกรงใจด้วย สิ่งที่เป็นอุปโลกบางอย่าง นะครับหรือ การกล่าวอ้างคุณวิเศษที่บางทีเราอาจจะไม่มี นะครับ ก็ท้ายที่สุดหวังว่าหวังว่าให้ผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับหนึ่ง ฉลาดในการรับข้อมูลนะครับ สื่อต่างๆนะครับ เราต้องรับสื่อหลาย ๆ ด้าน แล้วนำมากลับมาพิเคราะห์และวิเคราะห์นะครับ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย ๆนะครับ เราเป็นสังคมชาวพุทธนะครับ ผมเป็นคนพุทธนะครับ ดังนั้นหลักการของศาสนาพุทธมันมีหลักการของกลามสูตรนะครับ คือการต้องตรวจพิสูจน์ก่อนว่าสิ่งนั้น มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน อย่าเชื่อเพราะ อะไร ถูกไหมครับ มันมีหลักการของมันอยู่ ดังนั้นเมื่อเรา อยู่ในหลักการของศาสนาเป็นคนที่ เป็นศาสนาที่ทั่วโลกนับถือว่ามันเป็นศาสนาที่เป็นวิทยาศาสตร์ มันมีหลักการเหตุผล มันมีเหตุมีปัจจัย นะครับ ดังนั้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าผู้รับชมทุกท่านนะครับของผมจะเป็นมีความเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ มีการเข้าถึงเหตุปัจจัยการสืบค้นข้อมูลต่างๆ ด้วยการพินิจพิเคราะห์ มีการใช้สติปัญญานะครับ ตามที่แต่ละท่านมีนะครับ เพื่อหาข้อมูลข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจของเรา นะครับ อย่าเชื่อเพียงเพราะว่าเราชอบ ครับ สมควรแก่เวลานะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ตามแต่ เวลาจะอำนวยนะครับ สวัสดีครับ